โอเคครับเพื่อนๆครับ <coughs> ผมเจ้าชายกรุ๊ปนะวันนี้ก็ กรุ๊ปจะเริ่มทำลอบ ปลา นะฮะ ไปวางปลาคือตอนนี้ไอ้เรื่องดักปูคอนเทนต์เนี่ยมันเริ่มตันแล้ว ก็เลยพัฒนามาเป็นลอบปลาแทนแล้วอย่างคือ เรือก็จะทำตอนนี้ก็มีแพแล้วเดี๋ยวก็จะเอาแพนะใส่ลอบไอ้พวกนี้ <coughs> ไปทิ้ง วางปลานะครับก็แพลำหนึ่งก็ใส่ลอบพวกนี้ได้ สองสามพันลูกอ่ะเออถ้าเกิดถอดหลังคาออกนะ แล้วมีเพื่อนๆ อ่าคอมเมนต์มาว่าอยากให้กูทำลอบปลา วิธีทำลอบปลาวิธีวางลอบวิธีวางลอบปลา กุ๊บก็เลยลืมลืมถ่ายวิธีทำลอบปลานะครับ แต่พอดีตอนนี้กุ๊บไปสั่งเหล็กมาเพิ่มนะแล้วก็จะมาทำเพิ่มอีกสักชุดหนึ่ง ก็ตอนนี้ตีเป็นๆไว้ว่าจะทำสักห้าสิบลูกก่อนนะครับเบื้องต้น แล้วก็ลอบปลาเนี่ย กุ๊บทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว นะ ครั้งแรกก็เคยทำมาแต่ว่าทำลูกใหญ่ครั้งที่สองก็ลูกใหญ่แต่ครั้งนี้เนี่ย กุ๊บเน้นวางพวก ปลาเล็ก แล้วก็ คือหลักๆเนี่ยเน้นวางปลาเก๋าเพื่อที่จะมาลงบ่อนะครับ อย่างที่กุ๊บบอกเมื่อคลิปก่อนๆว่าไอ้บ่อข้างหลังกุ๊บเนี่ย จะเป็นบ่อที่ลงทุนน้อยที่สุดนะครับก็คือว่า ปูหาเอง นะฮะ กุ้งเนี่ยตอนนี้มีแล้วในบ่อเพราะว่า กุ๊บถ่ายน้ำเข้าน้ำออกอะ่ะ แล้วข้างหน้าข้างหน้าบ่อเนี่ยมันมีกุ้งมันมีกุ้งขาวกุ้งกุลาดำอยู่ แล้วเวลาสูบน้ำเข้าดันน้ำเข้าเนี่ยกุ้งมันก็เข้าไปด้วย แล้วก็จะใช้พวก ยอพวกอะไรเนี้ยลอบดักกุ้งปล่อย แต่ก็คงมีซื้อมาปล่อยบ้างแหละเพราะว่ามันก็คงไม่ได้เยอะมากคงมีสักประมาณหมื่นตัว แต่กูว่าจะปล่อยสักห้าแสนนะครับก็เลยต้อง อาจจะต้องมีลงทุนซื้อบ้างแต่ก็ ลดต้นทุนไปได้หน่อยนึงและอีกอย่างคือกุ้งที่มันเข้ามาเนี่ย ไซส์มันใหญ่กว่าที่เราซื้อนะครับไซส์ที่เราซื้อเนี่ย ตัวหนึ่งถึงเซนหรือเปล่านะตัวเล็กมาก เท่ากับเข็มอะ แต่ว่าที่มันเข้ามาเนี่ย ไซส์มัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ เออและอีกอย่างคือจะปล่อยปลาเก๋า ตอนนี้รู้ราคาปลาเก๋าแล้วแล้วก็สั่งมาเพื่อที่จะปล่อยบ่อบนนะครับ ปลาเก๋าตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้นะฮะปลาเก๋าตัวละสองบาท ใบมะขามนะ ไซส์เล็กๆเลยอ่ะ เนี่ยไซส์ใบมะขามโอ้ยเล็บดำปีเลย ไซส์ใบมะขาม เจ้าเล็กฝ่าใบมะขามนี่นิดหนึ่งนะฮะ ตัวละสองบาท สั่งขึ้นมาจากใต้เหมือนกัน แต่ว่าจะไปปล่อยบ่อบนนะครับ หมื่นหมื่นตัว แต่บ่อนี้เนี่ยจะปล่อยปลานิ้วนะครับ ปลานิ้วก็คือปลาที่เราสามารถวัดนิ้วได้แล้วนะใบมะขามมันยังวัดนิ้วไม่ได้ ก็เป็นว่าหลักๆเนี่ย ผมจะ ทำลอบปลาเก๋า เพื่อที่จะเอามาปล่อยในบ่อ อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำลอบมันก็ต้องมีต้นทุนใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติเราได้ปลาเก๋ามาเนี่ย มันหักล้างกันเนี่ยมันก็คุ้มถูกปะเพราะว่าไปไปดักตามทะเลเนี่ย ไออย่างน้อยๆอย่างต่ำๆเนี่ยต้องได้สามนิ้วแล้วปลาตัวหนึ่งสามนิ้ว หรือประมาณขีดนึงอ่ะขีดสองขีดเออเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งพอเจ็ดขีดแล้วก็ขายได้แล้วมันก็ลดระยะเวลาของเราเหมือนที่กูบอกว่า ปูดำกูไม่เอาตัวเล็กหรอกเพราะมันเสียเวลาเลี้ยง <coughs> นะเปลืองเหยื่อเราด้วยเสียเวลาเราด้วยนะ ก็วันนี้กูจะมาแนะนำเรื่อง การทำลอบปลาทำลอบปลาดีกว่านะไม่ต้องพูดว่าปลาเก๋าหรอก และอีกอย่างคือลอบปลาเนี่ย ทำสิบคน มันก็สิบแบบ มันไม่มีของใครตายตัวมันไม่มีเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำแบบกูวะอะไรอย่างเงี้ย คือเราใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานเป็นจุดแกนกลางของโลกไม่ได้นะครับเพราะว่า แต่ละที่แต่ละมุมอะอย่างลอบปูดำเนี้ย ของกุ๊บก็ไม่เหมือนกับของพี่ของพี่ก็ไม่เหมือนกับของน้า มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ที่ว่าทำแล้วมันเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคลิปนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆก็คงไม่ได้มานั่งเย็บมานั่งอะไรให้ดูหรอก เพราะว่าไอ้ตัวที่ทำเย็บเนี่ย <coughs> อยู่บนบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่สำเร็จแล้วแล้วก็จะมีเหล็กที่กำลังจะ ออกติดกันเพราะกูอันเนี้ยกูใช้วิธีการออกนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยออกเดี๋ยวมันก็ขึ้นสนิมเดี๋ยวมันก็สลาย ก็ดีนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บไม่ต้องมานั่งอะไรมากมาย เต็มที่ก็แค่เก็บอวนเผาทิ้งจบ <coughs> มาดูใกล้ๆ โอเคครับก็นี่ลอบปลาก็จะประมาณนี้นะ ความสูง ความกว้างความยาว มันไม่มีอะไรตายตัว เออก็เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสิบคนทำลอบก็ไม่เหมือนกันทุกคนอะ หา เราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละนะ แต่ว่าหลักๆจะเห็น เห็นไหมเห็นงาปะ น้อยคนนะที่จะเจอแบบนี้แต่ว่าทางใต้ก็ ที่รอบใหญ่ก็ทำเขาก็จะทำประมาณนี้แหละ รอบใหญ่นะรอบบ้านอ่ะ อันนี้มันเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรตะแกรง
ตะไคร่ ตะไคร่ลวด
ลวดตาไข่ตาไข่
ตะไคร่
ตาไข่ แต่มันเป็นลวดนะครับปกติมันจะเป็นอวนถูกป่ะจะเป็นอวนนี้ แต่นี่มันจะเป็นลวดนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นมีขายอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่มันต้องสั่งนะครับมันไม่ได้มีขายแบบมาวางขายอะ มวนกี่บาทดิ
จำไม่ได้
สองพัน <laughs> มวนหนึ่งประมาณเนี่ยประมาณสองพัน
ใช้ตาหกหุนที่ตา ตาอะไรวะนิ้วอะ
อ๋อ ก็คือมีขายลวดที่เขาทำทำรอบบ้านอะไซส์นิ้วอะแต่นี่มันแค่สองหุนใช่ปะ
หก
หกหุน นี่นี่เดี๋ยวให้ดู แบบนี้เลย ก็ลองถ้าเกิดใครถนัดแบบนี้ก็ลองสั่งเอานะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดก็ มันใช้งาแบบแบบลอบปูได้แต่ว่าเป็นเป็นแบบแบบตั้งนะครับ นะมันจะเป็น กลวย ไม่รู้เห็นไหม เออเนี่ย ทำแบบทรงกลวยเข้าได้ออกไม่ได้ออกมาก็โดนทิ่ม แล้วรอบนี้ก็ใช้วิธีการหุ้มเอานะครับไม่ต้องมานั่งเย็บ หุ้มทีเดียวจบ ตูดก็ทำเป็นถุง เหมือนตูดสวิงแหละ ประมาณนั้น ก็คร่าวๆไม่ต้องลงรายละเอียดมากหรอกเพราะว่ามันเป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับ ใครอยากทำแบบไหนก็ จัดได้เลย อันนี้ก็เป็น ลวดที่จะตัดที่จะทำเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ อ่ะอันนี้เป็นที่ดัดนะครับก็คือเนี่ยมาดัดโครงอย่างเงี้ย โอ้ยเห็นปะ ให้เรามาดัดโครง เพื่อรับกับ ตัวลอบนะครับ ก็ขนาดก็เนี่ยอย่างที่กูบอก อันนี้ก็อยู่ประมาณ อ่า เจ็ดป่ะประมาณเจ็ดนิ้วกับสิบนิ้วมั้งประมาณไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ที่ดัดนี่จะใช้เหล็กใหญ่กว่า เหล็กที่เราดัดนะครับ แต่ชอบไอ้นี่มากเลย อันนี้อะไรเนี่ย บล็อกประแจอะ
คันล่อ
<laughs> อย่างเฟี้ยวไม่ต้องไปซื้อหรอก ดี ไอ วาย เองก็ได้ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ มันจะมีลอบที่ทำแบบ งา งาตั้งโดยใช้อวนนะฮะ เดี๋ยว ไว้ถ่ายตอนที่จะเอาลอบไปลงแล้วกันไปลงคลิปนู้นเลยนะคลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับว่า ใครที่อยากจะทำลอบแนะนำคนที่อยากจะทำเฉยๆนะคนที่ทำเป็นแล้วไม่ต้องดูหรอกคลิปนี้ นะครับ ก็เนี่ยแนะนำเป็น guideline นะครับก็เลือกไซส์เลือกขนาดความยาวเองนะครับอยากได้ขนาดไหนอืม ประมาณนี้
คนทำเป็นเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวคนทำเป็นก็จะมาคอมเมนต์นู่นคอมเมนต์นี่อีกก็เลยแบบ
เป็นอยากรู้
<laughs>
ว่ามันเรา
ก็อย่างที่กูบอกหัวคลิปว่า แนะนำเป็น guideline นะครับ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกว่าทุกคนต้องเหมือนกู ไม่มีทางนะครับ ถ้าเกิดทุกคนต้องเหมือน ถ้าเกิดทุกคนเหมือนคุณ เมียคุณก็เหมือนของคนอื่น เหมือนกันนะ ประมาณนี้ อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย และเดี๋ยวงาที่เป็นอวน ไปเจอกันคลิปที่ ออกไปวาง รวบทีเดียวเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ